สวัสดีค่ะ นี่คือรถนำขบวนนะคะ นำขบวนหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ เส้นทางการเดินทางของหลวงตาวันนี้จะไปยังอำเภองาวนะคะ อำเภองาวหลวงตาเดินลงดอยมาแล้วนะคะ เดินลงดอยมาแบบริ้วๆเลยค่ะ หลวงตาเดินมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เส้นทางการเดินทางอาจจะ ไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ จากนี้ไปอำเภองาวก็จะไม่ค่อยมีผู้คนแล้วนะคะ ก็จะห่างแล้วนะคะ ก็จะห่างผู้คนแล้ว หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ เดินมาแล้วนะคะ จาริกธุดงค์ผ่านมาแล้วด้วยเท้าเปล่านะคะ ท่าน เดิน จาริกธุดงค์ออกจากวัด หม้อแกงทองนะคะ อำเภอแม่กา จังหวัดพะเยานะคะ อำเภอเออตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะ นี่ค่ะ หลวงตาท่านเดินมาแล้วนะคะ
น้ำเงียบงดเงียบตึงเดียว
แม่หลวงตายิ้มให้ <laughs> หลวงตายิ้มให้แล้วค่ะ นี่ค่ะน้องกู้ภัยตามมาด้วยนะคะ ทีมงานเราตามมาด้วยนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คือแม่ชีที่ตามหลวงตามานะคะ นี่ค่ะ แม่นางนะคะ แฟนพ่อสุริยานะคะ ซึ่งเป็นหลานชาย แม่นางเป็นหลานสะใภ้หลวงตานะคะ เดินมาแล้วค่ะ ยิ้มแล้วแม่นางยิ้มแล้ว <laughs>